โอ้เอาแล้วแล้วนี่แหละครับใกล้เที่ยงมาเลยครับ โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับโอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้ มาแล้วครับ โอ้มันมันครับผม
มันค่ะ
ครับผมซึ่งมี เอ้ โอ้ โอ้ดึงดึงแห้งเลยพี่น้อง โอ้ลอยมาแล้วนะ ลากขึ้นรถไปยังล่ะ มาแล้วครับโอ้สิบ่ได้โดดลงน้ำบ่จับบังสัน เอาละครับพี่น้องเอามาลุ้นกันครับสิโดดน้ำหรือสิลงกระชังครับ ครับพี่น้องลากเขาฟังแล้วครับ โอ้เซเว่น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  มาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับผม มันมันครับพี่น้องมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปจากช่องสามสอครับ เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาตกปลาครับผมอยู่ที่บ่อสองร้อยไร่ครับผมอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับ บ่อนี้นี่ก็มา อ่าสองรอบแล้วครับผม รอบนี้ก็มาเยือนเป็นเที่ยที่สามครับแต่ว่ารอบก่อนๆนี่สิมาอยู่ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำครับแต่มื้อนี้นี่เตรียมของมาแคมปิ้งกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็กางเต็นท์กางหยังอยู่เรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนี้ก็เป็นหนาแถวแถวหนาบ่อครับพี่น้องมาจุดนี้บ่ทันได้เคยลงเทื่อครับ เคยลงอยู่ฝั่งทางในทางพูนครับ ตอนกลางคืนนี่จะลงสามคันครับจะลงผู้ละคันครับกับพานต่ำกับพานมาสู่ครับ แต่ว่ายามเว้นนี่สิ เพิ่มอีกผู้ละคันครับเป็นทั้งหมดหกคันครับผมแต่ตอนกลางคืนนี่สิเป็นสามคันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้สิมีผลงานบ่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันเลยครับผม อ่ะครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนเช้านี้ก็เป็น วันอาทิตย์ที่สามนะครับ วันอาทิตย์ที่สามมีนาเลยครับผม เมื่อคืนนี้ก็หลังจากลงเบ็ดลงหยังแล้วเขานอนโอ้ปลาบ่กินแล้วครับเมื่อคืนนี้พี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้ปลาตะเพียนน้อยมาตัวหนึ่งครับพี่น้องเอากระชังในกระชังนี่แหละครับผม ตัวประมาณสามนิ้วนี่นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วครับผม อ้าวปลาดึงแล้วครับผมมีมีอาการแล้วครับผมตัวแรกนี่เอาปลาขึ้นกันครับพี่น้องนี่ครับผมพี่น้องเป็นปลาตะเพียนครับผม อ่ามันๆครับพี่น้องมันๆตอนรับเช้าไหมครับผม อ่าเดี๋ยวมาถ่ายเบิ้งช่วงเว้นจะเป็นไงครับเมื่อคืนนี่ปลาบ่ค่อยเข้าครับผม กะตอนนี้ก็ลงเบ็ดกันเพิ่มแล้วครับผมเป็นของผมสองคันแล้วก็ของพันบสุกับพันต่ำอีกผู้ละสองคันครับมื้อนี้เป็นลงเบ็ดหกคันครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้อง ปลาส่งขึ้นดีอยู่ครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดกันเรียบร้อยครับผม กับเช้าๆนี่ครับมีปลาตะเพียนขึ้นมาแล้วครับ อ่ามันๆครับพี่น้องนี่ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมกำลังดึงเลยครับ ลากเข้ามาพันลากเข้ามา มายังดึงกันมาเบิ่งตัวโอ้ยสายแว่นมันควงพี่น้อง <laughs> ปลา โอ้อีปลายังนี่ เบิ่งครับพี่น้องอีศพหน่อยบ่พี่น้อง ไปศพหน่อยครับผม อีศพใส่แว่นครับผมอ้าวมันมันครับพี่น้องมันมัน มาแล้วครับผมไปศพตัวแรกครับผมเป็นใส่แว่นครับผม มันมันพี่น้อง
โอ้ยเหนียวแทะปาก
<laughs> อ้าวครับพี่น้องมันมันครับผม ตอนรับมือใหม่ครับมาแล้วสองแต้มครับผมมือนี้เช้านี้ หลังจากมือขึ้นโอ้เงียบมาทั้งคืนครับผม มาแล้วครับพี่น้องเช้านี้ครับผมสองแต้มครับกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ครับท่านได้หมดแก้วอยู่ครับกาแฟก็ได้ ปลาเขาก้อนครับผม บรรยากาศก็ดีครับผมยามมื้อเช้าพี่น้อง ปลาเริ่มเข้าแล้วครับผมตอนนี้ก็หกโมงเช้าครับผม อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นครับพี่น้องมื้อนี้ฮอดห้าโมงแลงเฮาสิเป็นจั่งใดกันครับ สิมีผลงานบ่ครับ มาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องโอ้โหไฟศพครับผมใส่แว่นครับพี่น้องใส่เห็ดสมพี่น้องอ้าวมันมันครับมันมันมื้อนี้มีแต้มครับมื้อนี้กินที่ขนาดครับผมช่วงเช้า มันมันครับพี่น้อง ปลดปลาใส่กระชังกันครับผมบัดนี้ มาแล้วครับพี่น้อง มายังครับผม อ่าอีสกใส่แว่นครับผม เบิ่งอาการลักษณะการดึงครับ น่าจะเป็นอีสบใส่แว่นแว่นนี่แหละครับผม แม่นครับพี่น้องลากเขาฟังแล้วครับ โอ้ใส่แว่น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  มากแล้วครับ ตัวหนึ่งครับผม มันมันครับพี่น้องมากตัวหนึ่งแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้มือนี้เจอแต่ใส่ขนาดนี้แล้วครับผม ใส่ตัดหัวเห็ดสมนี่นะครับ โอ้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  มันมันครับพี่น้อง มาแล้วครับผม สายแว่นพี่น้อง มาเลยครับผม สายแว่นอีกแล้วครับ มันมันครับพี่น้องมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม อีสบสายแว่นครับ มันมันครับผมพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไปซบใส่แว่นครับผม <laughs> มันมันครับพี่น้อง
ปล่อยเฉยเลยผมว่า ดูจากการดึงปล่อยเลย
มันมันครับพี่น้อง
ไงวะ ไงวะกดกดดูเลย
ระวังลมนะ โอ้ขึ้นมาทางนี้ฟังเลย ขึ้นมาทางนี้ฟังเลย ก็ลากเข้าไปทางเลยเนาะ
เรื่องของไว้ใจอีหลี
กำลังกินเขาครับ
เข้าจุดเหนือพอดีเลย มาเลย
มาแล้วครับพี่น้อง
เอาปลาขึ้นมาเบิดกระชัง
มันเหือ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ตรงนี้ใส่กันมาจังหน่อยครับ โอ้ยจะดิ่งแห้งกันไหมล่ะ เบ็ดเลยติดเถอะตัว ตรงนี้ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห มันมันครับผม
มันมันค่ะ
นี่ครับผมทรงมิ ทรงมิใส่ขึ้นมาจังหน่อยอยู่ครับตัวนี้ อ่า มันมันครับพี่น้อง พี่ก็ดึงไว้จะเอาลงไปก่อน เอาไป นี่ทรงคือจังหน่อยได้ไหมเราตั้ม
ตาย
ขึ้นมาเบิด ว้าย
โอ้
โอ้ยกำลังสิเท่
เทได้แล้ว
โอ้กากระดาษครับที่มากันทั้ง
จีบหอดกระช่าง
เอาคำเขาเด้อ
อ้าวมันมันครับพี่น้อง
บ่อยาก บ่อยากได้ติเฝ้าอยู่เบิดคืนสิถิ่มจังใด ผู้ใดพามาสู่กำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง กำลังกินข้าวอยู่โดดลงมาเลย
คอนเทนต์คอนเทนต์
กองกันครับหน้าข้างๆกันครับ มันเอามาแล้วครับจูงมาแล้วครับจูงมาแล้ว
ถึงมาถึงมา
<laughs> จูงปลาครับพี่น้องก็เห็นบ่ครับพี่น้องบัดนี้
มันเป็นงัวได้บอกคืองัวเลย
มาแล้วครับจูงปลามาแล้วครับคุณพี่น้อง
ลูกปลามาเขากระสังครับ
เราขึ้นนี้ละขึ้นนี้ละ โอ้ตัว งามอยู่ตัวนั้น ไปแว่นครับโอ้โห ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ มันมันพี่น้องมันมันครับผม มาแล้วครับผม โอ้โหตัวนี้ก็ โอเคอยู่ครับผม
ลูกปลามาเขากระสัง
มันมันครับพี่น้อง
มันมันดึงตั้งแต่เจ้ายางไปพุ่นแล้วไป
ปลาดึงครับ
เออมาจากสีแค่แนวเอง
มันมันครับพี่น้องโอ้ยตัวที่เขาได้ครับ ย้อนแสงจังไงครับพี่น้องมืด
เขายากเนาะ มันเขายาก
นี่ครับพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงหาโมงเช้าครับผม กับบรรยากาศก็ กำลังมีแดดแล้วครับผมมื้อเช้านี่มันเป็นครึ้มๆครับปลาเข้ายากครับตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วครับบัดนี้
มานั่งกินแล้ว
ก็น่าจะเริ่มพอโตอยู่ครับเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งช่วงบ่ายครับผม สิมีผลงานบ่ครับ มื้อนี้นี่รู้สึกว่าปลาดิค่อนข้างกินยากจังหน่อยครับ เอาเบิ่งมารุ่นต่อครับพี่น้อง
ต่ำเอาเลย
จนวิววิวบ่ดัง
เบิ่งครับพี่น้อง ปลายังครับดึงแบบบ่มีแห้ง โอ้มีแห้งดึงสู่อยู่ อาจจะ ใช้แว่นครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ส่งแลนเด้ เก้าเถอะเนาะ เฮ้มาแล้วโอ้โหโอ้โหโดดลอยน้ำเลย โดดลอยเลยครับโอ้โหมาอีกตัวหนึ่งครับผม มันมันครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องมันมันครับ ตัวนี้สายแว่นครับพี่น้องมันมันครับ
เอามา
โอ้ทรงมีอาการอยู่ โอ้ โอ้ดึงดึงแห้งเลยพี่น้อง โอ้ <laughs> มาแล้วครับมันอยู่ใกล้ๆบอกแล้วครับ
บ่
อืม
ถ้าต่ำมาบ่มีปลาเลยพี่น้อง
มันมันครับพี่น้อง
นานั่นบ่มีปลา นากระช่าง
โอ้ยกินลึกแถวบ้านนี้ โอ้บ่ลึกหรอกเห็นดวงเบ็ดอยู่ครับ โอ้ตกใจว่ามันปลากินลึก มันปลดยากกันนะพี่น้อง
เออคันนี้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 
โอ้ของพันธุ์สุกเอาครับคุณนะ โอ้เอาแล้วแล้วนี่แหละครับใกล้เที่ยงมาเลยครับ
ตักไหม
โอ้เป่า หลุด
หายแซ่บ
มาแล้วครับผม โอ้ครับกำลังขึ้นแล้วพี่น้องคุณนะมาแล้วครับ
เห็นลอยมาแต่ไกลเลยเนาะ
<laughs> มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ จุงขึ้นจุงขึ้น เฮ้ย มาแล้วครับ โอ้หน่อยก็ของเฮาอยู่พี่น้องหุ่นแล้ว <laughs> เกทับขนาดครับพี่น้อง <laughs> มันมันครับปลาใส่เห็ดสมพี่น้องมากแล้วครับผม โอ้ โอ้ย โตโตโต ใส่เห็ดสมครับพี่น้องนี่ มันมันครับผม มันมันครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วโอ้โห ชีบโอ้โหลากขึ้นมาเลยครับ <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง ซบใส่แว่นครับผม อ่านี่ครับพี่น้อง มันมันครับมันมันมาแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับผม มันมันครับพี่น้อง
รอบนี้คือบ่ดัง ตะแม่
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้คือกดแห้งเถอะ โอ้ใหญ่อยู่ตัวพี่น้อง โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับโอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
โอ
ค่อยๆเล่นเอาดีๆเด้อ
มาแล้วครับผม โอ้ลอยมาแล้วเนี่ย ลากขึ้นรถไปยังล่ะ โอ้ยจะได้ลากขึ้นแล้วนะโอ้ เอ้ ได้ลากขึ้นครับพี่น้อง
ตักแท้ตักจังไดก่อน
อันนี้ครับ
มันดึงมันแล่นออก
จักเพิ่นอันจังไดครับทั้งผู้ตักทั้งผู้อันเยอะครับว่างั้นนี่อาการใดบุครับพี่น้อง
ท่านที่จะดึงปลาออก
โอ้ใส่สวยครับใส่สวย
มันบ่ได้ดึงน้ำหมูมัน
ใส่สวยครับผม
เอาวิววิวคือบ่ดัง บ่รู้เบ็ดเบ็ด
อันนี้ครับพี่น้อง
โอ้ตีอยู่ไก่อยู่ดีเนาะ
อ๋อมันมันครับมันมันพี่น้อง
ตัวใหญ่มาเรื่องเลย
มาแล้วครับ อ๋อสิบ่ได้โดดลงน้ำบ่จับบังสัน
มาวะ
เอาละครับพี่น้องเอามาลุ้นกันครับสิโดดน้ำหรือสิลงกระชังครับ เอาละครับโอ้โหเรียบร้อยครับลงกระชังครับผม มันมันครับพี่น้องมันมันกินรอบเที่ยงๆครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงแลงครับผม นี่ครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับเก็บเบ็ดกันเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลยครับผม ผลงานตกปลามื้อนี้ครับผม เป็นมื้อที่ปลากินยากครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้สิมี ตัวหลายบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง พามาสู่เอาขึ้นมาแล้วครับ ว้าว อ่าพอได้ลาบอยู่แล้วครับมื้อนี้ อืม ครับพี่น้องเป็นปลายี่สบล้วนๆครับมีปลาตะเพียนอยู่สองตัวครับผม นี่ครับพี่น้อง แล้วที่แช่ น้ำแข็งกลับบ้านเลยครับผม พอได้เฮ็ดสมครับพี่น้องมื้อนี้ มีใส่อยู่สองตัวครับที่เหลือก็เป็นสายแว่นครับผมมื้อนี้ มื้อที่ปลาค่อนข้างกินยากจักหน่อยครับ อ่ะปลาโซไป อันนี้เลยครับเอาไป แช่น้ำแข็งเลยครับ อ่าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสามสอหาอยากหากินให้มีกำลังใจคลิปต่อไปเด้อครับสวัสดีครับ